กันเด้อปู่เอ้ย อ่าหาบางครั้งบางคราวมันก็ลุกขึ้นกันหน้ามืดตาลายเด้ อาทีนี้ครับผู้ขาใด เป็นหยังไปก็เฮ็ดจั่งใดล่ะสิไปอาศัยร่างผู้ใด อ่าแม่นแล้วเจ้าของกินทิพย์สันทิพย์ได้เนาะอ่าผู้ขาเองก็คือถ้าบ่เห็นอยู่ในหม้อก็กินบ่ได้แล้ว อ่าขอเด้อบัดนี้เอาสาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาตามต่อ มาที่บ้าน พ่อแมวหรืออาจารย์แมวครับพี่น้องครับ หลังจากบวงสรวงหรือแก้บน หลังวัน หวยออกนะครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งในกันว่ามีความฝันจังไดเนี่ยมาตามด้วยกันครับพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับตามมาครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแมวคร
ครัับสวัสดีสวัสดี
บ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านรับเบาเสียงข้าน หุอิหยังก็หัวแม่ในถิ่นเกิด
หวยแม่ในถิ่นเกิดค่ะ
มาตามต่อ แนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าพ่อแมวมีความฝันจังไดหลังจากแก้บนหรือบวงสรวงไปแล้วเนาะ อ่าครับ
อืมที่เมื่อมื้อนี้ก็คืออยากมาถามพ่อเนาะ
ครับแม่นครับผม
อ่าในแนวคำฝันว่าหลังจากบวงสรวงมาแล้ว
ครับ
ฝันดีบ่
แม่นครับ
อ่าหรือว่า อันนี้มีคำฝันจั่งใดแหน่
ครับผม
เออที่มามื้อนี้ก็คือหลังจากบวงสรวงมาแล้วเด้อ
ครับ
ค่ะ
อ่าพ่อเองก็ฝันดี
โอ
เด้ฝันดีได
้
อ่าถ้าแม่นว่าถ้ามันตามเคยได้มาสี่งวดซ้อนๆเนี่ย ถ้าฝันจั่งซี้พ่อก็ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้
มั่นใจ
พ่อมั่นใจ เด้อ
ค่ะ
อ่าหลังจากบวงสรวงมาแล้วก็ปู่ขาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิลงกรุงเทพ
โอ้
ลงกรุงเทพ
อ่าสิไปเบิ่ง อ่าหม้องเขาหมุนหม้องเขาออก
โอ
อืม
เออสิไปป้รึกษากับเขาสิไปคุยกับเขาเบิ่งว่าเขาสิ ขอร้องให้เขาสิเอาหน่วยใดลูกใดมาออกให้เรา
โอ
อื
เออ้เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
ม ค่ะ
ครับ
นี่นี่ก็เพิ่นก็คือสิลงไป ไปก็อาจสิบ่ทันมา หรือว่าพ่อเองก็ในนิมิตคำขวัญน่ะถ้าแม่นมาก็มามื้อคืน
โอ
ช่วง้ในลาวเกือบตีหนึ่งแล้วล่ะ
กลับมาหาพ่อแมวคือเก่า
เพราะว่าพ่อนั่งเข้านั่งสมาธิภาวนาเนี่ย มันปกติพ่อบ่เคยเป็นสิเมื่อยสิหิวส่ำใดก็บ่เคยเป็น
โอ
อ่า
้
อืม
เกิดหิวข้าวขึ้นอย่างกะทันหันปุบปับเลย
อืม
ออกไปข้าวยังเหลืออยู่ก้อนบักใหญ่หนึ่งเนี่ยปกติพ่อสิบ่กินปานนั้นอ่าทีนี้พอออกไปไปเปิดหม้อข้าวแล้วไปเห็นลูกตำพริกสดไว้
คนคิง คนเคยลุกเลยพี่น้อง
อืม
โอ้
กินจั่งใดมันก็บ่เผ็ดพ่อก็แปลกคือกัน
โอ้
เออบัดนี้เลยเว้าผู้เดียวว่าโอ้ยแซ่บแรงบ่ปู่
อืม
แซ่บโอ้มักมักพริกสดว่าซั้น
อ๋อ
โอ้
เออเว้าผู้เดียวได
อ๋อ เว้าผู้เดียว
เออเว้าแล้วมามาตั้งสติได้งวกซ้ายงวกขวาย้านมีคนเขามายืนฟังย้านเขาว่าบ้า
อ๋อ
อืม
เออพ่อก็กินจนจนอิ่มแต่พริกยังเหลือข้าวหมด
อืม
อืม
ปานนั้นเพิ่นยังถือถ้วยพริกที่เอาเข้าตู้ไว้ยังไปยืนเอามือตุ้ยออกมากินอีก
โอ
โอ้
บัดนี้กินแล้วพ่อก็กินน้ำกินหยังแล้วไปเห็นหมากคำหมากยายเอาออกไปจากนี่ไปวางไว้อยู่ฮ้านนะ
ค่ะ
เออเป็นหยังจั่งอยากเคี้ยวหมาก
อ้าว
เออไปคว้าได้เอามาสีกออกยำเลยเอ๊ยำไปยำมาโอ้ยหมากนี่มันคือบ่แซ่บแท้น้อ
โอ้
อืม
อืมก็ยำก็แดงโดนเติบอยู่ก็ได้ไปคายออกก็จั่งได้มาสูบยาต่อ
ค่ะ
อืม
นั่งสูบยาผู้เดียวอยู่สองม้วนซ้อนทีละสองม้วน
โอ้
ทีละสองม้วนเลยโอ
อาพ่อก็แปล้กคือกัน
อืมแสดงว่าเพิ่นกลับมาหาอาจารย์แล้ว
ทีนี้คือว่านั่งเนี่ยถ้าได้ออกไปแล้วก็คือลาเพิ่นออกไปเลยคือเราบ่ได้เข้ามาซ้ำอาจก็เอาไว้เป็นมื้อหลังจั่งซี้นะ
อืม ก
อ๋อ
็
อ่าพอดีพอนั่งสูบยาแล้วมันสว่างในตัวพ่อออกไปพ่อเข้าไปนอนนอนบ่ทันหลับเอามือก่ายหน้าผากมันคล้ายๆกับเสียงคนเปิดประตูแต่พ่อก็ใจบ่ดีแน่เนาะคิดย้านเขาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมมันก็สี่งวดซ้อนมาแล้วคนก็ถูกหนักแรงอ่าเนี่ยเอานอนสังเกตเบิ่งปะโธ่เสื้อก็บ่ใส่
อืม
แซวเลยเออมายืนส่องพ่ออยู่จั่งซี้พ่อก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกปู่เอ้ยมันก็เฮ็ดจั่งใดผู้ข้าเองก็ร่างผู้ข้าก็อยากก็หิวไดกินมื้อหนึ่งก็มื้อละสามเวลา
อื
อ๋อ
เอออาจจะวางซั้นจั่งซี้เด้อโทษหลายๆให้ผู้ข้าขอพักผ่อนแหน่เถาะ
ม ค่ะ
เออก็จั่งได้เสียบไปบัดนี้ฝันว่า มีผู้เฒ่าขี่รถ รถทัวร์โอ้งามแรง สองชั้น
โอ้รถทัวร์สองชั้น
เออเพิ่นมาจอดเครื่องเพิ่นบ่ดับเพิ่นให้บอกให้พ่อขึ้นไป
จอดอยู่ จอดอยู่บ้านนาอาจารย์นี่บ่ครับ
สังกตว่าอยู่บ้านเจ้าของก็คือบ่แม่นนี่ล่ะ
อืม
ลงมาพ่อได้ขึ้นไปขึ้นไปพ่อไปจับพวงมาลัยรถมันพาพ่อแล่นเลย
เนี่ย
อืม
บ่ได้เข้าเกียร์เข้าหยังเลยบ่ครับนี่
อา บ่บ่มันพาไปเองไปก็บ่ถึงขั้นเร็วดอก
พาแล่นเลย
ค่ะ
ไปบัดนี้ไปพ้อจักเขามีงานอิหยังโอ้ยเสื้อก็บ่ใส่มีแต่คนดำดำเทิงเต้นเทิงฟ้อนกันแซวเจ้าของก็ว่าโอ๊ยๆๆกูรถกูหาหม้องเบรกบ่พ้อกูบ่เคยขับเฮ็ดจั่งใดน้อเหยียบเขาตายกูบ่ทนติดคุกดอก
โอ
อืม
้
ยังดีมันบ่บ่บ่เหยียบเอาคนถ้าแม่นเหยียบคนแม่นเขาจับแล้วแต่คืน
โอ
<chuckles>
้
บัดนี้พ่อก็บอกว่าหลีกเด้อหลีกเด้อพวกนั้นเขาก็หลีกออกทางข้างมีสองคนผู้ชายล่ะเสื้อบ่ใส่
โอ้
หมอหนึ่งเต้นเต้นนำมันก็กำมือนำเดมือนำโอ้ยเพิ่นแล่นมาใกล้ๆโอ้ยอีพ่อเอ้ยเนาะกินกันแต้มเดียวเนาะเลขแหม
อื ม โอ้โอ
โอ
โอ้เสีย้ดายแรง
้ อืม
ทางหมอที่สองเข้ามาระวังเด้มึงว่าจั่งใดระวังเพิ่นสิถีบเดะเพิ่นว่า
โอ
อ้าว
้
แล้วถีบกลับเดะเพิ่นว่า
ถีบกลับ
นี่ล่ะพ่อก็เลยมาในนิมิตคำขวัญพ่อยังโอ้คือยังเป็นกังวลใจแรงแท้น้ออันถีบกลับก็คือมื้อบวงสรวงเพิ่นปู่เพิ่นเข้าเพิ่นก็ว่าจั่งใดก็พลิกโพนพลิกโพนนี่มันหมายความว่าจั่งใดพ่อก็ยังคิดบ่ทันออก
อืม
แต่พอมาเห็นจั่งมื้อคืนมาซ้ำอีกพ่อก็ว่าหมอนี่มันบอกว่าถีบกลับ
ถีบกลับ
ถีบกลับ
คือว่าหกกับเก้า
หกกับ เก้า แม่นค่ะพ่อ
ระวังเอาให้ดี
อ๋อ
เออเพิ่นว่าจั่งซั้น
ค่ะ อ๋อ
เด้อ อ่าเลขอยู่ในจำนวนนี้แต่ว่าระวังมันสิถีบกลับ
แต่ก็คงยังเป็นตัวเก่าอยู่แม่นบ่
อืม
ยังเป็นตัวเก่าเออในไพ่สามตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าเออระวังแต่ตัวกลางน่ะมันสิถีบกลับเพิ่นว่า
คะพ่อ ถีบกลับ อืมมันก็น่าแม่นเนาะหกเป็นเก้า
มันสิกลับจั่งใด อืมอ่าทีนี้มีอีกผู้หนึ่งแล่นมาโอ้ยเลขอีพ่อแหมแต้มเดียวคือกันแต่หมอนี่บ่ได้ถือบิลเลขดอก
อื
เออ
ม
ยกแต่มืออีพ่อเอ้ยเสียดายแรงมันว่า
อือฮึ
เอ้ยเออรู้แล้วรู้แล้วอย่าเข้ามาใกล้เด้รถสิเหยียบ
อืม
มันก็พากันหลีกออกข้างแซวเนี่ย
อืม
บัดนี้สังกตว่าพ่อเนี่ยได้ไปจอดรถไว้จักจอดไว้หม้องใดก็ย่างมาย่างมาก็มาฝันว่าเขาเอาของมาให้เอามาให้ก็ของสุกแล้วเดะเออได้มานั่งกินนำเขาอยู่ดอกในในนิมิตคำฝันได้กินนำเขาอยู่
โอ้ เป็นเป็นเป็นเนื้อ
ค่ะ
เออได้กินอิ่มอยู่ดอกก็ว่าถึงบ่อิ่มก็จั่งใดกูก็อยู่ได้ล่ะว่าซั้นก็สิเป็นอาหารมาจากตลาดนี่นะ
ครับหรือเป็นหยังครับ เป็น อ๋อ
ก็ฝันดีเด้อหลังจากบวงสรวงแล้วได้
ครับ
ฝันดี
อ่าที่นี่ก็มีหมู่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวหลาย
เออ พวกเอฟ ซี หยังอะ มีมีคน
อ่า ก็จังนี่ร้านค้าใหญ่นี่เขาเขาก็ไปเอาเขาก็เป็นเจ้ามือขายหวยคือกัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้เขาก็มาเว้าให้ฟังเขาว่าเขาได้ออกไปวัดพุ่นออกไปวัดกับผัวเขาผัวเขาผัดเอาผ้าผืนใหม่ไปคล้องคอให้พระ
โอ้
อืม
อ่าคล้องให้ผืนใหม่เพิ่นผัดเอาผืนเก่านำพระกลับมาบ้านกลับมาไว้อยู่เรือนเพิ่นนี่พ่อว่าโอ้ยเลขตัวเก่ามาอีกแล้วเนี่ย
เลขตัวเก่า
เห็นบ่วังจังหวัดวังหัน
ค่ะ
เออเพิ่นก็บอกว่ามันดังแฮงลูกเอ้ยมันดังแฮงระวังมันที่หกมันเป็นหยังวังหันหกสามมันดังแฮงเนาะ
ค่ะ
เออระวังแหน่มันพลิกขึ้นเป็นหยังอะลูกซื้อเอาเนี่ยเก้าสามแล้วว่ะ
โอ
จักสิให้
้
อืม
เพิ่นบอกส่ำใด
อืม
เอองวดนี้ก็ย้านเป็นจั่งซั้นเออว่าเตะกลับสิพลิกโพนพร้อม
เว้าแล้วขนคิงลุกจาว
เออ
อืม
ขนคิงลุกอีหลี
ๆอืม เว้าแล้วขนคิงลุกแบบเก่าเลยอาจารย์
ผู้ใด ก็ฝันเกี่ยว
ฝันคือคนเว้ากันเนาะ
อืม
บาดที่นี่วังที่รับวังพากันเข้ามานั่งนี่เด้อรับโทรศัพท์ตัวนี้
อาครับ ครับ ๆ
อย่างกะทันหันง้อว่ามื้อเอาเลขไปจากอีพ่อแล้วไปซื้อไว้บ่ได้ซื้อตัวอื่นเออซื้อเลขปู่ขาวอย่างเดียวฝันว่าผู้เฒ่านุ่งขาวถือขาวเอาหมูไปให้
เอา
อ้อ
อืม
หมู
เอาไปให้เอาไปขึ้นไว้ให้เทิงเรือนย้านผู้อื่นเอาไป
โอ
อื้
เอาไปไว้เต็มเรือนผมเลยว่า
ม
อืม
ซั่น
อ๋อแสดงเลข
อืม
เรือนผมก็หลังน้อยๆอ่า
เลขเข้าแล้วล่ะนี่
เข้าแล้วล่ะหั้นน่ะ บัดทีนี้
หมูหมูโอ้ยเอามาให้ผมยังหลายแท้เลาว่าบัดถามเลาเจ้าอยู่ไสเลาเป็นคนศรีเกษเลาไปหาขายลูกชิ้นขายหยังอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เลาไปเช่าบ้านอยู่แต่บ้านก็บ่คือบ่มีบ้านเลขที่นะเลาว่า
อืม
อืม
เออเลาก็ว่าเออมันสิดีบ่ล่ะอีพ่อก็ดีตั่วฝันเห็นอืมเพิ่นไปฮอดไปถึงหมดคุหม้องเลาเว้ามาเลาก็ว่าโอ๊ยขนาดยามวันในนี่ผมเว้าผมขนหัวลุกเลย
เนี่ย อาจารย์เว้าผมยังขนคิงลุก
อา
<chuckles>
จาว ๆ คือเก่าเลย
ขนขนลุกอีหลี
อืม
แต่ว่าคันคันคันเป็นลักษณะนี้พอหารว่าคันแม่นคืออาจารย์อื่นเขาเนี่ยเขาบอกบอกกับหมู่เจ้าว่าเขาหารฟันธงได้
เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าอยู่นี่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากให้ว่าจั่งซั้น
ค่ะ
อ่ามันเป็นการท้าทายเนาะ
ค่ะ
เออคือมันบ่มีไผรู้ไผเห็นเดะเออคือรู้ได้ก็คือผู้เขาออกเขาก็ยังบ่รู้
แม่น
เออตัวนี้เราขอนำเพิ่นอ่าถ้าว่าบุญบารมีเราถ้าบุญบารมีปู่ขาวเลามีจริงอาสิช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานอีหลีสิบเก้างวดก็เพิ่นก็งวดนี้ก็คงสิได้เฮกันล่ะ
ค่ะ
แต่ในนิมิตคำฝันเพิ่นก็ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮอยู่บ่เซาเดะ
โอ
เออคำเพิ่นเว้า
้
แต่มื้อคืนนี่ก็ไปก็เห็นเขาเล่นเขาฟ้อนกันคักคือกัน
โอ้
เออ มัน มัน มันก็น่าสิเกี่ยวกับเลขเลาเนาะ เพราะว่าหมอนั่นมันถือบิลเลขเก่าเก่ากำมายองหมดเลย
อืม
มันว่ามันบ่ถูกมันสิเอาถิ้ม มันแต้มเดียวมันกินแต้มเดียวผมก็ซื้อตรงโพดมันว่า
อืม
เออ นี่แหละ ที่ว่าจั่งใดคือในนิมิตคำฝันมันก็เป็นได้จั่งซั้น
อือฮึ
เด้อ
ครับ
อ่าที่นี่พี่น้องเพิ่นก็ฝันเกี่ยวอีกหลายหลายคนอยู่ดอกเพิ่นก็ฝันว่าพาเขาไปเอาปลา
ค่ะ
โอ
เอ้ อ เขาก็ว่าบ่หาญไปดอกย้านผี
ครับ
ทีนี้พ่อเลยเว้าขึ้นว่าไปย้านเฮ็ดหยังผีมาสิพาไป
โอ้ พ่อพา
ไปไปโยนแหลงอีพ่ออีแม่เอ้ย เอาขึ้นมาใส่ถุงปุ๋ยก็
เต็มอาญะ
เต็มอาญะ
โอ
ไอ้แบกมา
้ โอ้ บ่
เออ แบกมามาเทไว้นี่เต็ม
เต็มไว้หน้าเรือนเนาะ
ก็ว่าพ่อนี่บอกให้พี่น้องเอาไปกินเลย เออเขามาเอาว่าซั้น
อื ม
ผาดมีผู้เพิ่นไปนำพ่อประจำนั่น ช่างบัวน่ะ
ครับ
สร้างบัว
เออ ได้หลายกว่าหมู่เขาว่า
ได้หลายกว่าหมู่
อื
โอ้ นั่นติล่ะ
ม
อืม ได้ไปเท่าใดก็แฮ่งแต่เก็บเอาหยิบเอา
น่ะบ่แม่นเลาสิได้หลายอีหลี
แสดงว่างวดนี้
ก็
งวดนี้เลาสิได้
ซั้นบ่
อาจมันสิได้
หลายเด้
งวด
น้อ
เออ
งวดหนึ่งเราก็ได้หลายกว่าหมู่
งวดหว่างหนึ่ง
บ่อ๋อ
อืม
นั่น
งวดหนึ่งเลาก็ได้หลายกว่าหมู่
ได้สามร้อย
เออ
แสดงว่าพ่อฝันแม่นแม็กมากเลย
สามร้อยห้าสิบ
นั่นล่ะในนิมิตคำฝันก็คือสิมีแค่นั้นล่ะพี่น้องก็ฝันเกี่ยวหลาย เออ ทางอื่นเพิ่นได้ไปเพิ่นก็ฝันเกี่ยวว่าได้มาเห็นฮอดอีพ่อ
ครับ
เออ เด้อ ฝันเห็นปู่ขาว
ต่างจังหวัดนี่แม่นบ่ครับ
เออ ต่างถิ่นต่างจังหวัดเพิ่นก็โทรมา
ตามไปเข้าฝันเนาะ
เออ
คุณพ่อเนาะ
แล้วทีนี้อีหนึ่งอยู่กรุงเทพพู้น อยู่เลยนะ ทางอิหยัง ทางลูกกอกลูกกาทางใดดอก
อืมสมุทรปราการ
มันออกรถใหม่มาได้สองมื้อบ่ทันเอาไปเจิมเดะ
ค่ะ
รถใหม่ป้ายแดงรถไฟฟ้า
โอ้
รถไฟฟ้ารุ่นใหม่เลย ราคาสูงส่ำใดพ้อ เอามาจอดไว้หน้าบ้าน มันเป็นซอยขาผ่านหน้าบ้าน
โอ้
แล้วก็รถที่เขาจอดกันนั่นก็ต่อต่อกันไปเรื่อยล่ะ
<chuckles>
เออ ว่าสินั่งเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
สิ สินั่งติดตามอีพ่อ
โอ้
เออ เสียงดังพั่มว่าตั้งแต่อิหยังมันตกมาจากไส เขาออกมาเบิ่งเป็นหยังรถใหม่ป้ายแดงมันจั่งแล่นไปตำรถเขาคันหน้า
โอ้
ออกมาแล้วรถคันนั้นก็บ่มีหม้องบุบ คันของมันก็บ่มีหม้องแตก
ป๊าด
ทีนี้มันแนมมา มันว่าเห็นผาดผาดมีผู้เฒ่า ยืนพายถุงย่าม ถือไม้อันหนึ่งงองอเลยเอาไป
ไพ่ทอง
บัดเพิ่นอวยหลังให้เพิ่นเอาไม้ไปตีล้อรถมันน่ะ ล้อหลังน่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยพากันออกไปเบิ่ง
อืม
เลขในหม้องล้อรถหม้องเพิ่นตีมันมีหนึ่งแปดสี่
หนึ่ง
โอ้ย
เขาก็เขาก็ซื้อเลขลาวทันพอดี
แปดสี่
เต็ม
เขาก็ได้
อืม
ลำอาญาเลย
ผู้ละร้อยผู้ละห้าสิบถูกหมดเลยซอยนั้น
อื
อ๋อหนึ่งแปดสี่
ม
ใช่ไหมคะที่ที่ที่ออก
อ่าเมื่อคืนเลขมันออกเด้เลขอิหยังอะเออนางเงาะก็ว่าเดี๋ยวให้อันท่าหมู่ก่อนนะผู้ละเล็กละน้อยโอนมาให้อีพ่อพ่ออีพ่อได้ซื้อธูปซื้อเทียน
อ๋อเลขลาว
โอ
ค่ะ
เออ้พ่อก็ว่าบ่เป็นหยังดอกถือว่าบุญบารมีเพิ่นเบิ่งติแล้วเป็นหยังจั่งนำเขาไปทั่วทีป
อืม
หนึ่ง
มานี่เว้ากันแล้วต่างคนต่างว่ารถบ่เป็นหยังก็บ่บ่เอาความกันอิหยังดอก
ครับ
มันเข้าเข้าเรือนไปแต่บ่นอน ไปสิไปเปิดโทรทัศน์เบิ่งเสียงคล้ายๆกับหมู่เราไปเอาเอาเอามือไปกดหลังคารถนี่เนาะ
มันครบ
ค่ะ
เออมันก็สิดังกึบกับกึบกับแม่นบ่ล่ะ
ครบเลย อาแม่นครับ แม่น
เออค่อยเปิดประตูส่องออกมาปาโธ่คนเฒ่าถูถือขาวนั่นยืนอยู่ทางดากรถ
โอ้ แสดงว่าปู่ขาวไปหาน่ะ
บาดนี้มันมีพวกดำดำนั่นเสื้อบ่ใส่ขึ้นเต้นอยู่เทิงหลังรถมัน
อืม
อืม
อ่ะนี่นะมันไปอภินิหารอิหยังแท้
ส่วนมากจะฝันแต่แบบว่าเป็นเหมือนกับว่าคน
ขนคิงลุกเลย
คนดำ แล้วก็มีคนใส่ขาวห่มขาว
เออ เออทึกสงสัยสิ
เป็นปู
เออก็เป็นปู่ใช่
เป็น
เป็นปูขาว
ๆ
อาจไอ้พวกที่บ่เสื้อบ่ใส่ดำดำนี่มันสิเป็นพวกไอ้นี่บ่จิตวิญญาณของสัมภเวสีนำเลาไปก็บ่จักเนาะ
เป็นปู่ ก็อาจจะ
แม่นครับ
เออลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะ
แม่น แม่น
อ่าคนใช้อิหยังเพิ่นน่ะนะ
ครับ
จนเงาะนอนบ่หานนอน
โอ
อืม
อ่าเปิดโทรทัศน์เบิ่งกันฮอดแจ้งอ่าครอบครัวหนูไม่เคยเป็นอย่างนี้นะพ่อ
้ โอ้
อ่าเมื่อวานก่อนเนี่ยหนูกับแม่หนูจุดธูปบอกกล่าวถึงปู่ขาวน่ะ
อื
มาเป็นจริง
ม
อื
ๆหนูอยากจะไปให้ถึงจริงๆ
ม ขนคิงลุกยาวๆ
อ่าแม่มันเว้าไปเว้ามาโอ้ยพูดไม่ได้นะขนลุกทั้งตัวร้องไห้
เลย อา
ร้องไห้มาในโทรศัพท์พูดถึงไม่ได้เลย
โอ้
โอ้ พูดถึงไม่ได้เลย
เออ
อืม
พ่อแมว
ขนคิงลุกยาวเลย
ขนคิงหนาวเลยครับ
อ่าถ้าถ้าเป็นจริงงวดเนี้ย้
โอ
มีไม่มีก็จะพาลูกไปให้ถึงเลย
อืม
อ่าพูดถึงพ่อแมวก็ไม่ได้นะ
ร้องไห้เลยบ่ครับ
อ่า อึดอั้นตันใจขึ้นเลย
น้ำตาไหล อืม
ร้องไห้เอาสิสิมาในโทรศัพท์
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าอ่าเอาเอาพ่อพ่อก่อนเด้อพ่อก่อนอืมวันนี้ก็เลยยังได้มาเว้ากันกับยายเอาบารมีอิหยังคนจั่งมาคักแท้
แม่นครับ
อืมอ่าก็คือสิมีแค่นั้นล่ะเด้อนิมิตคำฝันหลังจาก
ครับ
ค่ะ
บวงสรวงมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าที่นี่คือปู่ขาวเพิ่นบอกว่ามันจะลงกรุงเทพถ้าแม่นกลับมา ก็สิกลับมาแต่คืน
ครับ
กลับมาแต่คืนแล้วแต่ว่ามื้อนี้พ่อนำพวกนั้นออกไปไปจุดธูปไปบอกไปกล่าวเพิ่น
ค่ะ
ครับ
ก็คือบ่ทันต้องพ่อ
บ่ทันต้องพอวันไหน
เออแต่ว่ามันบังเอิญคล้ายๆกับมีคนมาเว้าข้างๆว่าเรามาเมียเรายังให้เราพักผ่อนก่อน
อืม
โอ้
อ๋
ให้ปู่ขาวพัก
เออนั่นล่ะพ่อ
อค่ะ
ผ่อนก่อน
ก็จั่งได้พาซุมซุมมาจากอุดรน่ะเข้ามา
อืม
เข้ามาบ้านเขาก็กลับไปแล้วก็เลยบอกว่าอ่ารอเบิ่งมื้อเสี่ยเล่เพิ่นว่าสิให้เลาะมื้อสิส่งเงินมาให้หมู่น้องเขาซื้อผลหมากรากไม้ออกไปบอกกล่าวเพิ่นก็ไปถามเพิ่นเบิ่งอีกแหน่
อืม
ครับ
เออตอนแลงวันที่ยี่สิบเก้านี่ล่ะ
อืม
ยี่สิบเก้า
อ่ามีหยัง
ตอนเย็นวันที่ยี่สิบเก้า
แม่นครับแม่นครับ
ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้อง
เออมีหยังก็จั่งค่อยโทรมาถามเด้อมันสิเป็นเวลาเท่าใดแท้
ครับ ยี่สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่าเอาที่นี่ก็คือสิมีแค่นั้นล่ะเนาะในนิมิตคำฝัน
ครับ เดี๋ยวให้
ค่ะ
อ่า
ที่นี่วิถีชาวบ้านถามแป๊บหนึ่งครับ เอ่อ รถพ่อที่ว่าขึ้นไปสองชั้นเนาะ รู้จัก ท จำทะเบียนได้บ่ครับ
คือจำได้ทะเบียนหน้ากับทะเบียนหลังบ่ตรงกัน
อ้าว บ่ตรงกันบ่ครับ
ทะเบียนหน้าพ่อเห็นเป็นเลขแปดกับเลขห้า
แปด กับเลขห้านะคะ
อืม เลขแปดกับเลขห้า
อ่าทะเบียนหลัง
ทะเบียนข้างหน้า
พัดเป็นห้าสามซะเดะ
โอ้งาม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 
ห้าสาม
อ่า
มันเป็นจั่งใด
เออ
โอ้
หน้านี่แปดห้า
แต่พอ
ข้างหลัง แปด สาม
มันในใจเนี่ยพ่อว่าเลขเรา
ห้าสาม
ถ้าแม่นบ่ออกล่างแปดห้านี่เฮ็ดจั่งใดก็ต้องออกบนแล้วล่ะหก
เลขหน้า
อืม
สี่หรือเก้าสี่เลยล่ะ
จั่งใด
อืมเพราะว่า
เออ
ออกแน่นอน
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเออ
เออนี่ล่ะไปบัดใดเพิ่นก็มีแต่ว่าสิเตะกลับ
เออ เออ นั่นแหละ
สิเตะกลับ
ระวังโพนสิปีนอยู่เนี่ย
แม่นมันสิปีน
อืมระวังโพนสิปีน
อา
จากห้าแปดที่พ่อคุณพ่อให้ไปมื้อนั้นเนาะ
อา แล้วก็มื้อบวงสรวงคนในบ้านนี่ก็ถือกันหลายคนอยู่เดะเพิ่นไปจับเอาตัวใดเพิ่นว่าดอนเพิ่นเข้ามาอีพ่อแมวเนี่ยยกมือน่ะยกมือตัวใดเขาเอามาซื้อกันเมื่อคืนเลขลาวเขาได้
อาๆ
สอง
อ๋อ
สองแปด
อา
มันมีสอง
อาเขาว่ายกมือนะ
สี่ สี่แปดบ่
<laughs> เออที่ว่ามันออกสี่แปด
สี่แปด
สี่แปด
ก็ถือกันไปอีกเนาะ
เออนั่นน่ะเขาก็ซื้อกันตัวผู้ละสิบ
อืม บ่เอาบ่เหลือ
แต่เขาก็ได้แพงเด้เขาได้บาทละร้อยพุ่นเด้
บ่ โอ
อืม้ อ่าก็คือสิมีจั่งซั้นล่ะเด้อ
ครับ คุณพ่อมีโค้งสุดท้ายบ่เนาะ เอฟ ซี ถามหลายโค้งสุโค้งสุดท้าย
ก็สิมี มีเออเพราะว่า
แต่บางคนก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ก็สิว่ามีนี่มีเพราะหยังคือเพิ่นบอกว่าสิลงกรุงเทพไปปรึกษาว่าสิขอร้องเขาให้ออกตัวใดจัดตัวใดให้เลา
อื
อืม
ม
เออคือเพิ่นก็คงสิกลับมาสิพักผ่อนแล้วล่ะเมื่อย
อืม
ครับ
เออมาแล้วล่ะมาแต่คืนตั้งแต่มาเข้าพ่อที่พ่อออกจากห้องไปหากินข้าวแล้วล่ะ
ก็ครับผม
เออแต่ว่าเพิ่นก็สิพักผ่อนเมื่อยอยู่
แม่น
เด้อมื้อนั้นก็จั่งค่อยว่ากันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าก็ขอ
ผม
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งครับคุณพ่อครับแป๊บหนึ่ง
ให้บ่ว่าแต่สิเป็น ฮะ
เสี่ยเล่เพิ่น เพิ่นฝัน ฝันมีความฝันหยังแหน่บ่ครับเสี่ยเล่
เพิ่นก็ฝันดีฝันว่าได้พาพ่อเนี่ยออกไป
อ๋อ
กราบปู่ขาว
โอ
เด้อเขาก็ว่าเขาฝันดีล่ะ
้ ถือว่าฝันดีเนาะคุณพ่อเนาะ
เขาก็บอกแต่ว่าเอาให้เป็นคือกัน
เอาให้เป็นคือเก่า
อ่า เลขอยู่ในจำนวนนั้นเขาก็ว่าจั่งซี้คือกัน
ครับผม
อืม
แต่เขาก็ว่ารอถ้าฟังออกจากปากเพิ่นโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายอีกกันครับ
โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง
เออ
อ้าว
มีโค้งสุดท้ายเด้อ
เด้อ
มีโค้งสุดท้ายให้พี่น้องรอติดตามลงประมาณประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเนาะคุณพ่อเนาะ
ต้องรอติดตามชมนะคะ
ก็สิคงสิแม่นเนาะ
ครับ
ยี่สิบเก้านะครับโค้งสุดท้าย
อ้าวก็ขอขอบคุณคุณพ่อแมวเนาะ
ยี่สิบเก้าเดี๋ยวจะนัด
คร
ที่มาให้แนวัทางครับที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่อสังขารแล้วก็
บ
หวยแม่ในถิ่นเกิดค่ะ
แม่ในที่เกิดอ่าขอให้
อ่า ที่นี่ก็คือ
ครับ
อ่า ทั้งพ่อแมวเองหรือว่าอาจารย์แมวเนาะ
ครับ
อ่า บ่ว่าแต่สิลูกเต้าเหล่าหลานหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีเนาะ
ครับ
อ่า ถ้าว่ามักก็ให้ติดตามเนาะ
แม่นครับ
ถ้าบ่มักก็ผ่านไป
ครับ
อ่า ตอนนี้พ่อเองหรือว่าอาจารย์แมวเนี่ยบ่ได้ว่าชักชวนให้ญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ครับผม
อ่า มาในงมงายตัวนี้เด้อ อ่าคือพ่อก็ให้ในแนวเป็นในแนวคำฝัน
ครับ ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าบ่ได้ว่ามายกเลขปล่อยเลขปล่อยเบอร์เด้
แม่นครับ
เด้อ
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่า อ่า ที่นี่ก็ขอให้บุญญาบารมี อ่า หลวงปู่ขาวก็ดีนำไปบันดลบันดาลนำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน อ่า ให้เพิ่นได้ซาได้ลือเด้อพ่อเอ้ย อ่า อยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี อ่า ให้เพิ่นมีโชคมีชัยทำมาหากินก็ให้เพิ่นเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อบัดนี้สา
ส
ธุสา
สาธุ
าธ
ธุ
สาธุ สาธุสาธุ
ุ
ขอให้
ค่ะต้องขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ถึงเกิดขอบคุณมากค่ะ
กาสุด คลิปสุดท้ายครับ ขอขอบคุณคุณพ่อแมวหรืออาจารย์แมวนะครับ ที่นำมาให้แนวทางแนวแนวทาง ในการเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่หนึ่งมกราคมโอ้กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอบคุณอาจารย์แมวขอบคุณคุณพ่อแมวหลาย ๆ ครับ สวัสดีครั
ครับ
บ